สบายดีทุกคนโอเควัน <Okay. S 2> นี้พบก,กับเบาการอีกครั้งเาแล้วทุกคนเนาะเบาการสิมาเบ,บาเรื่องเพื่อนในฟังเน้่ทุกคนเดอ้อก่อนที่ไรสางมากหอดซ้ำนี่เนาะทุกคนเนาะวันเอื่นตรงประวัติเพื่อนล้างนี่เนาะทุกคนเนาะก่อนที่ไรซ้ำนี่เนาะทุกคนเนาะมันโมเวนเรื่องขี่มูขี่ม,ม้าเะไรทุกคนขี่คนขัดแต่นี่แล้วก็เพื่อนล้างนี่เป็นเพื่อน เก่าเพื่อนแกเนาะทุกคนเนาะเป็นเพื่อนแบบว่าแต่หลายพันปีก่อนนะทุกคนแกเข้าหลายพันปีก่อนทุกคนเพราะว่าวาลการก็เกิดจะรุ่นนันคุณเนาะทุกคนเนาะจะรุ่นหลายพันปีก่อนหมดแหละทุกคนจนมาถึงวาล์กันนี่วาลการก็รุ่นรุ่นที่สามเนาะทุกคนเนาะเืการังอีกเป็นรุ่นที่สามอ่าแล้วรักคมรักฆ่าเลยทุกคนเด้อะรักฆ่านี่ลายแต่พื้นฐานกุ้งสางกุ้งลางยังจะหนอดรังฆ่ายังเดี๋ยวก็ผนังมียังต่างๆเนาะทุกคนเนาะ แล้วการซีบัวเบาเรื่องอ่าเป็นแบบคือเป็นขันเะป็นตอนนะทุกคนเนาะเบาแบบราคาแบบขอ่าวๆไปเรื่องเนาะโอเคต่างแนวเรียบร้อยเวทเส้นแนวเรียบร้อยราคาเนี่ยตกอยู่สามตื่นกลัวเลยทุกคนเลยสามตื่นกลัวผมก็อนานรังเ่รามันขี้ๆี้เลยทุกคนสามตื่นกลัวอ่ะอ่นสามสามตื่นก็กลัวอ่านว่าจะมันสามตื่นกลัวอ่นว่าที่สามลาเบาการเนานะโอ้ยผมมีปัญหาสามสามตื่นกลัวปุ้ยปัญหาทุกคนสบาย จำซ้ำตือกว่าดนะอ่าคือแบบว่าเงินเงินของวากานนะออกทุกวันทุกคนไม่ว่าออกคู่มือเงินแทนทุกคนแต่ว่าเงินเข่าบ่มี่แล้วทุกคนเด้อมีแต่เงินออกแต่กะมาต่อต่อเนาะทุกคนเนาะต่อโอเคคือแบบว่าคืออันนี้นี่เล็กนี่เล็กนี่กะบ่แม่นว่าสิ่เล็กธรรมดาได้นี่ทุกคนเล็กกี้เมียงก็ขาดเลยทุกคนเดี๋ยวก็ปะนังเลยทุกคนเด้อปะนังนี่ สั่งมาจากประเทศลุบไบคนนั้นทุกคนเด้อนี่ประเทศลุบไบคนนี้เพราะว่าเปนวัจย์เอาอยู่ในบ้านเฮาบ่ได้มีเะไรทุกคนอยู่ประเทศลุบไบคนทุกคนคุณแหละใส่อันนั้นย่านอวกาศมากคนทุกคนย่นย่นอย่างบริไส้หรอกทุกคนใส่ย่านอวกาศมาทุกคนมาแล้วก็มาลงอยู่ที่ที่วันมาลงอยู่ทีเนี่ยที่นครปักตานทุกคนเพราะว่าเรื่องวาฬการอยู่นครปักตานีนะแล้วก็นังค้า่นนังข้า่นก็เป็นเป็นเด็ก เป็นเล็กสั on, hmm. ่งมาจากดาวอางข้างนะทุกคนโดยลังค่าเด้อเล็กสั่งมาจากดาวอางค้างบริเวณวาชิวาชิเอาสั่งให้โลกข้าวโอมันใด้ทุกคนลังข่าพูนอยู่ดาวอางค้างเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเตาเลยทุกคนเดยเตาเนี่ยเตาเนี่ยบริเวณวาชิตอนนั้นเอาย่บ้านเข้าไปเลยเตาเนี่ยทุกคนพูนสั่งมาแต่ละดวงอาทิตย์ฝนทุกคน ผู้ใดเคยเขาได้ในดวงอาทิตย์ที่จะเบาการแต่เขาได้ดวงอาทิตย์ที่บอกโตโตมันจังเขาน่ะทุกคนนะทุกคนเนาะยังว่าร่วมราคาแล้วเรียบร้อยสามตื่อกลัวทุกคนเว้นว่าสามตื่อเงินกี่ได้ทุกคนเักคสามตื่อเงิ่อนยังเดี๋เบาการกดี๋ยวยังหูกันเพราะว่ามันหลุดนั่นทุกคนนะไหนยิ่งแต่เขาบอกว่าสามตื่นอ่ะก็ขอจบซ้ำนี่แล้วทุกคนเนาะแล้วต่อไปแต่ที่เบาใ้ฟังว่ามี่ยังแน่ยังแน่้ยแต่กระตังมาจากใจเนี้ยแล้วทุกคนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามซัมผที